กรี๊ดลั่น แอฟทักษอรรับแล้วว่ามีตัวจริงเบอร์หนึ่ง หลังลุ้นมานานขอเวลาพัฒนา นางเอกสาวแอฟทักษอรที่ตอนนี้บอกเลยว่าเธอนั้นฮอตมากๆนะคะ และกำลังถูกจับตามองเรื่องความรักในทุกๆความเคลื่อนไหวเลยจริงๆ ด้วยสถานะที่โสดและแฟนๆก็แห่เชียร์อยากให้มีคนมาดูแลหัวใจ เคมีจึงเป็นสาธารณะมาก ที่ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็มีแฟนๆนั้นแห่จิ้นกันยกใหญ่ และที่มาวินสุดๆนะคะ ก็เห็นทีว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอารมณ์ดี นนกุล เพราะว่ามีภาพของทั้งคู่นะคะ ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน และก็ออกงานพร้อมกันอยู่บ่อยๆค่ะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาเนิ่นนานอย่างทิมพิธานะคะ ที่ตอนนี้อยู่ในสถานะโสดเหมือนกัน ความจิ้นจึงฟุ้งมากๆ และอีกหนึ่งหนุ่มอย่างตีธนพล ที่เอ่ยปากชมและปลื้มแอฟทักษอรอยู่ไม่น้อย เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นหล่อสาวกรี๊ดกันหมดเลยล่ะค่ะ และล่าสุดค่ะแอฟทักษอรนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้ต้องลุ้นและต้องเดากันอีกต่อไปค่ะ เธอนั้นได้ออกมาเปิดใจ ว่าตอนนี้นั้นมีคนคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ ถามถึงความชัดเจนขึ้นหรือเปล่า แอฟทักษอรก็ได้ตอบว่า เรื่อยๆ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ หากจังหวะเวลามาแล้วเรารู้สึกดีก็รู้สึกเท่านั้นเองครอบครัวมาเป็นที่หนึ่ง ทุกการสัมภาษณ์เป็นไปตามนั้น ไม่มีการสับขาหลอก ทุกอย่างต้องใช้เวลา บางคนอาจจะใช้คำว่าจิ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าทุกอย่างแฮปปี้ก็แฮปปี้ด้วย ส่วนเรื่องคอมเมนต์กับนนกุลในอินสตาแกรมแอฟได้ตอบว่าเล่นกันได้อยู่แล้ว กับคำถามที่นักข่าวถามว่าเป็นหนุ่มรุ่นน้องหรือเปล่า แอฟทักษอรไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ตอบสั้นๆว่า ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีแบบเขินๆ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่ทำเอาแฟนๆต่างก็ฟินกันไปเลยค่ะ พร้อมๆกับแห่ตีความจากคำตอบของแม่กันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ